คุณดูขวดนี้สิ สวยงามคลาสสิกมาก ๆ เลย สีเนี้ยเขาเรียกว่าสี cobalt blue นะฮะ ซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ดูมีความเป็นอังกฤษอังกฤษนะฮะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราจะมา talk about กันในวันนี้ วันนี้ชัยจะพาทุกคนนะครับมารู้จักกับแบรนด์ที่ชื่อว่า Neal's Yard Remedies เป็นแบรนด์สกินแคร์จากประเทศอังกฤษนั่นเองนะฮะ มีมา สามสิบแปด ปีแล้ว เด่นๆเลยคือแบรนด์เนี้ยนะครับ หลับตาก็จะนึกถึงสีน้ำเงิน เพราะเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์นี้นะครับ คืออันเนี้ยนะฮะเป็นปรัชญาหรือเป็นปณิธานการสร้างสรรค์แบรนด์ของ Neal's Yard Remedies นะครับที่ชัยชอบมากๆเลยคือในส่วนผสมของเขาเนี่ยทุกอย่างในทุกผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่มีสารเคมีนะครับทุกอย่างจะใช้เป็นส่วนผสมที่มาจากพืชออร์แกนิก ต้องบอกก่อนว่าบนโลกเราใบนี้นะครับมีผลิตภัณฑ์มากมายหลายอย่างที่บอกว่าเออเป็นออร์แกนิกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วพอไปดูจริงๆเนี่ยในส่วนผสมนะครับก็จะมีแค่ส่วนผสมบางอย่างเท่านั้นที่เป็นการเพาะปลูกแบบออร์แกนิก แต่ว่าของ Neal's Yard Remedies เนี่ยนะครับถือว่าเป็นผู้นำของโลกเลยก็ว่าได้นะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์หรือสกินแคร์ที่เป็นออร์แกนิก เพราะว่าส่วนผสมที่มาจากพืชที่ปลูกขึ้นมาเนี่ยนะฮะทุกอย่างเป็นออร์แกนิกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญนะคุณได้รับการรับรองมาแล้วนะครับจาก British Soil Association นั่นเองก็คือเป็นองค์กรที่คนอังกฤษเนี่ยเขาให้การยอมรับให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของดินที่ไม่มีสารเคมีนะฮะฉะนั้นเนี่ยพอแบรนด์ไหนที่ได้รับการรับรองนะครับคนอังกฤษเขาก็จะฮือฮากันมากนะครับสกินแคร์ไลน์ที่ดังมากๆนะครับและทำให้คนทั่วโลกเนี่ยรู้จักกับ Neal's Yard Remedies ก็คือสกินแคร์ในไลน์ที่ชื่อว่า Frankincense นะครับเป็นเรซินที่สกัดมาจากต้น Frankincense นะครับพูดง่ายก็คือเป็นกำยานนั่นเอง ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นนะครับเวลาที่เขาใช้เผาเพื่อให้มีกลิ่นหอมนะครับในพิธีทางศาสนาคือใช้ในโบสถ์นั่นเองนะฮะและแอบทราบมาว่านะครับพระนางคลีโอพัตราเนี่ยนะฮะก็ใช้ Frankincense นะครับมาทำเป็นมาสก์บำรุงผิวนั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นของจากธรรมชาติที่มีความ luxury มาตั้งแต่โบราณโบราณแหละ ฉะนั้นเนี่ยทาง Neal's Yard Remedies นะครับก็บุกไปถึงประเทศโอมาน เพราะว่าเขาก็เลือกเอาเฉพาะ Frankincense ที่ดีที่สุด คือ Frankincense กว่าจะได้มาเนี่ยเขาต้องไปกรีดที่ต้นเพื่อให้ยางเนี่ยไหลออกมา แล้วก็เอายางเนี่ยนะครับมาสกัดเป็น essential oil แต่ทีนี้ Frankincense เนี่ยเราไม่ได้แบบว่าไปปลูกขึ้นมาใหม่ เราต้องไปบุกเข้าไปในป่าประเทศโอมาน ฉะนั้นเนี่ยในปีปีหนึ่งกว่าที่จะกรีดยางออกมา กว่าที่จะได้มาหยดหนึ่งนะฮะแล้วก็เอาหยดนั้นเนี่ยมาสกัดเป็น essential oil อีก มันมีจำนวนจำกัดคุณ ฉะนั้นในปีหนึ่งเขาจะผลิตสกินแคร์ในไลน์ของ Frankincense เนี่ยนะครับออกมาได้แค่ประมาณหมื่นขวดเท่านั้นเอง เขาผลิตออกมาปุ๊บคนอังกฤษเนี่ยเขาก็จะแห่กันไปซื้อ บางคนก็ไปซื้อเก็บไว้ด้วย เพราะว่ากว่าจะได้มาเนี่ยยากแล้วก็ต้องใช้เวลา แล้วก็ต้องใช้ความละเอียดอ่อนในการสกัด คล้ายๆ กับงานฝีมืองานคราฟต์นะครับที่ต้องค่อยๆผลิตนะคะอย่างพิถีพิถัน ฉะนั้นเนี่ยพอออกมาล็อตหนึ่งเนี่ยคนก็จะรีบไปซื้อเก็บ ฉะนั้นถ้าคุณอยากได้คุณต้องไวนะฮะเชื่อชัย ทีนี้ถ้าคุณอินและอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของ Neal's Yard Remedies นะครับ ตัวที่คุณควรจะมีเลยนะครับ ก็คือ Frankincense Intense Lift Serum ขวดนี้นั่นเองนะฮะ หลายคนนะครับมีความสงสัยว่าโหถ้าเป็นออร์แกนิกแล้วมันจะ work ไหม บางทีอาจจะต้องแลกนะครับ ระหว่างความบริสุทธิ์จากธรรมชาติกับประสิทธิภาพในการ anti aging หรือการดูแลผิวอะไรต่างๆ จะบอกว่าของ Neal's Yard Remedies เนี่ยนะครับเขามีการทดสอบมีการพิสูจน์มาแล้วนะครับว่าแม้จะเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก แต่ว่าใช้แล้วเห็นผลจริงๆนะครับ โดยเฉพาะไลน์ที่ชื่อว่า Frankincense นะครับที่คนรู้จักไปทั่วโลก ทีนี้ขวดนี้นะครับเป็นเซรั่มเข้มข้นนะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Frankincense Intense Lift Serum คือนอกจากจะช่วยลดเลือนริ้วรอยแล้วนะครับยังช่วยในเรื่องของการยกกระชับด้วย เด่นๆเลยนะครับเขาก็มีส่วนผสมที่เป็น essential oil นะครับที่สกัดมาจากยางของต้น Frankincense นะครับช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยอะไรต่างๆ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีส่วนผสมของไตรเปปไทด์ช่วยในเรื่องของการสร้างคอลลาเจน นอกจากนั้นนะยังมีสเต็มเซลล์จากกาดีเนียด้วยนะครับซึ่งสเต็มเซลล์จากดอกกาดีเนียเนี่ยก็มาช่วยในเรื่องของความเรียบเนียนของผิว ช่วยกระตุ้นการทำงานในการสร้างคอลลาเจนนะครับช่วยผิวกระชับแล้วก็แข็งแรงขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยสามส่วนผสมนี้ก็มา tag team กันอยู่ในขวดนี้ทำให้ขวดนี้เนี่ยหลาย ๆ คนใช้แล้วนะครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยนอกจากริ้วรอยจะดูลดเลือนลงแล้วนะครับใบหน้ายังรู้สึกว่าแน่นกระชับขึ้นนะฮะอันเนี้ยก็ใช้ดีมาก ๆ เลย คุณจะบอกว่าอะไรรู้ไหมบีบออกมานะ ฉันชอบมาก หอมมาก หอม frankincense สุด ๆ นะฮะคุณดูสิเขาไม่มีแบบว่าใส่สีอะไรปรุงแต่งเลยนะ สีก็จะแบบมีความ unique มีความออร์แกนิก มีความแบบธรรมชาตินะฮะ แล้วเนื้อเนี่ยซึมเร็วนะครับ แล้วมีกลิ่นหอมมากคุณนะฮะ อันเนี้ยใช้ใช้แล้วนะ ที่นอกจากจะช่วยลดเลือนริ้วรอยแล้ว ยังช่วยให้สีผิวของเราเนี่ยนะครับสม่ำเสมอขึ้นด้วย สามสิบมิลลิลิตร อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาท ถ้าคุณกำลังมองหาเซรั่มนะครับเพื่อชะลอริ้วรอย ช่วยในเรื่องของความกระชับผิว แล้วก็ช่วยให้ใบหน้าเนี่ยกระจ่างใสสีผิวเรียบเนียนสม่ำเสมอมากขึ้น เชิญเคาน์เตอร์ Neal's Yard Remedy เชื่อชัย คุณแต่มีผลการวิจัยที่น่ากลัวมากเลย เขาบอกว่ามือเราเนี่ย aging เร็วกว่าผิวหน้าของเราเนี่ยถึง เจ็ด ปี ก็แปลว่าคือมือเราเนี่ยนะฮะจะฟ้องอายุ เพราะว่าหลายคนอาจจะมัวแต่ไปบำรุงนะฮะโฟกัสที่ผิวหน้าแล้วลืมมือ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะฮะก็มีอีกชิ้นหนึ่งที่ชัยชอบมาก ๆ เลยก็คือขวดนี้ค่ะ Frankincense Intense นะฮะ Hand Treatment Serum คุณเอ๋ย Hand Treatment เนื้อดีมาก ไม่เหนียวนะครับ มือไม่เป็นเมือกนะฮะ แล้วก็เคยเห็นแฮนครีมบางแบรนด์ใช่ไหมฮะ ที่เข้มข้นดีให้ความชุ่มชื่นสูง แต่ จับอะไรไม่ได้เลยหลังจากนั้นหยิบรีโมทยังไม่ได้เลยค่ะ ลื่นหลุดหยิบโทรศัพท์ก็ไม่ได้เล่นโทรศัพท์อะไรก็ไม่ได้อีกเลย อันนี้เป็น hand treatment นะครับ ที่เนื้อเป็นเซรั่มนะฮะซึมเร็วด้วยนะครับ นอกจากจะให้ความชุ่มชื่นสูงแล้วนะครับ ช่วยชะลอริ้วรอยที่ผิวมือของเรานะครับ ช่วยให้ผิวมือของเราเนี่ยเรียบเนียนขึ้น แล้วก็ดูแน่นกระชับขึ้นทำให้ผิวมือของเราเนี่ยไม่ดูมีริ้วรอยเหี่ยวย่นนั่นเองนะครับ ขวดนี้ ห้าสิบมิลลิลิตร อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ คือจะบอกว่ามือเนี่ยเวลาไปแล้วเนี่ยเอากลับยากกว่าหน้านะฮะเหมือนคอเช่นกัน การจะไปฉีดโบท็อกที่มือก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากอยู่นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมบำรุงผิวมือนะครับ เพราะว่าหน้าตึงแต่มือเหี่ยวนี่ก็ตัวใครตัวมันเหมือนกันนะครับ เชื่อชัย ในสกินแคร์ไลน์ Frankincense นะครับของ Neal's Yard Remedies เนี่ยนอกจากจะมีตัว Intense Lift Serum สามสิบมิลลิลิตร ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ แล้วก็ตัว Hand Treatment Serum นะครับ ห้าสิบมิลลิลิตร หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของไลน์นี้แล้วนะครับ ก็ยังมี Lift Cream ก็คือเป็นแบบเนื้อครีมนั่นเอง แต่ว่าเป็นเนื้อครีมที่มีความบางเบาไม่เหนียวไม่หนักหน้านะครับ แล้วก็มี Lift Eye Cream ด้วยสำหรับดูแลผิวรอบดวงตา ตัว Lift Cream กระปุกนี้ ห้าสิบ กรัมอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ ส่วน Lift Eye Cream สิบห้า กรัมนะครับอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยแปดสิบ บาท สำหรับใครที่ดูเทปนี้แล้วนะครับ อยากจะมาช้อปปิ้งที่ Neal's Yard Remedies นะครับ ตอนนี้ Neal's Yard Remedies นะครับในประเทศไทยมีอยู่ สาม สาขาด้วยกันนะครับ ก็คือสาขาแรกเนี่ยอยู่ที่ชั้น M นะครับ Beauty Hall สยามพารากอนนะครับ สาขาที่ สอง ก็คือชั้น M Beauty Hall ที่ The Emporium แล้วก็สาขาล่าสุดนะครับก็คือที่ชั้น หนึ่ง นะครับ Beauty Gallery Central ลาดพร้าวนั่นเองนะครับ แต่ถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดหรือไม่สะดวกที่จะมาช้อปปิ้งที่เคาน์เตอร์นะครับ ก็สามารถช็อปกันได้ที่เว็บไซต์นะครับ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท นิวยาร์ดเรมเมดี้ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะฮะ โปรโมชั่นค่ะคุณ ช็อปอะไรก็ได้ที่ Neal's Yard Remedy นะครับ เพียงคุณบอกว่ามาจากรายการเชื่อชัยนะครับ หรือแคปหน้าจอตอนที่พี่ชัยกำลังป้ายยาคุณนี่แหละนะฮะ มาโชว์ที่เคาน์เตอร์นะครับ รับไปเลยทันทีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ หรือถ้าคุณนะครับเป็นสายช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นิวยาร์ดเรมเมดี้ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับช็อปอะไรก็ได้แล้วก็ใส่โค้ดชัยชัวร์นะครับ S H A I S U R E รับไปเลยเช่นกันนะครับ ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ ฉะนั้นถ้าอยากได้ต้องไว สวยไม่กลัวกลัวไว เชื่อชัย